ต่อเนื่องจากช่วงที่แล้ว เรามั่นใจว่าวิญญาณของคุณเอน่าจะอยู่ที่บ้านมากกว่าจุดที่เขาเสียชีวิต ซึ่งพอพวกเราเคลื่อนตัวมาถึงที่บ้านได้ไม่ทันไร คุณออฟก็พบกับวิญญาณของคุณเอยืนอยู่ด้านหลังของคุณปาล์มผู้เป็นภรรยาครับ
เขาอยู่หลังคุณปาล์มเนี่ย
ฮะ
อยู่ตรงเนี้ย
อ่ะโอเคดีผมอยากได้อย่างนี้แหละ สวัสดีครับเอ
ยกมือไหว้ด้วย
เอ ปาล์มคิดถึงเออะ ปาล์มเขาเป็นห่วง
ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่เคยช่วยอะไรมันเลย ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอโทษ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมถึง ไปชนท้ายอะเอ
มันเหมือนขับรถเพลินๆมาแล้ว รู้สึก วูบหลับไปรู้สึกตัวอีกทีก็คือไม่ทันแล้ว
ง่วงเหรอเผลอหลับเหรอ
มันวูบ
วันนั้นจะไปทำอะไรจะไปรับปาล์มเหรอหรือไง
จะไป ใช่ จะไปงอเขาด้วย
ไปง้อทะเลาะกันป่ะปาล์ม แต่รู้ว่าเขากลับดึก
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมติได้กรณีแบบนี้เนี่ย เอจะเข้าใจว่าปาล์มต้องโกรธกูแน่เลย
ใช่
ถูกไหมในวันนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะ ยกโทษให้ผมหรือเปล่า
ยกโทษให้
ฮะ
ยกโทษให้ค่ะ
ยกโทษให้
ร้องหนักกว่าเดิมอีกกู
ทำไมเขาร้องไห้
เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม คิดถึง
พูดไม่รู้เรื่องอะไร
เขาว่าไงอ่ะคุณลง
คือเขาพูดแต่เขาไม่รู้เรื่อง
เขาร้องไห้ไปด้วย
ก็คิดถึงมากอยาก ให้มาหาบ้าง มาให้รู้สึกบ้างก็ยังดีถึงจะไม่ใช่แบบ ไม่กล้ามาให้เห็นต่อหน้าก็มาในฝันก็ได้มาอะไรก็ได้คืออย่างเงียบไปแบบนี้
มึงจะยกโทษให้กูจริงๆใช่ไหม
ใช่
ผมควรได้ดีกว่านี้ ผมทำได้ดีกว่านี้
นี่เขายืนอยู่ไหน
ที่เดิมเลย
ผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตนะ เขายืนอยู่แค่ข้างๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เขามาในชุดยังไง
ที่หนูเห็นนะคือสุดที่พี่เจบอกเลยอ่ะ
ใส่ชุดบอลเหรอกางเกงบอลเหรอ เออยากพูดอะไรอีกไหม เขาบอกเนี่ยว่าคิดถึงปาล์มบอกคิดถึงเอว่าไง
รัก เขาเคยมีอารมณ์แบบน้อยใจคิดว่าเราไม่รักเขาไหมคะ
ค่ะก็มี บางทีแบบเราว่ามากๆเงี้ยค่ะเขาก็คิดไปอย่างนั้นแต่ว่าที่ว่าก็เพราะเป็นห่วงนี่แหละ
ตอนนี้เอติดอะไรไหม
ทุกอย่างเลยพี่
มีอะไรอยากพูดอยากคุยกับเราไหม
เป็นอาการอย่างเงี้ยแบบเหมือนจะพูดก็แบบ
พูดเถอะ เขามีอะไรหนักใจ
เขาเป็นคนที่แบบ
ปากหนัก
ปากหนักอะ ปากหนักก็คือแบบ ปากเป็นคนปากหนักอะค่ะ
เขาหนักใจอะไร เอาในมุมที่คุณรู้ก่อน
ก็น่าจะเป็นเรื่องหลายๆเรื่องหลังจากที่เขาเสียคือหนูเองหนูก็ลำบากเยอะเหมือนกัน คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันนี่รอบตัวเนาะ แล้วคือหนูก็ต้องดิ้นรน เพื่อที่จะให้ลูกอยู่ได้อะ ทุกอย่างอะหนูทำเพื่อลูกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์อะไรหนูทำเพื่อลูกทั้งหมด
เขาก็เลยรู้สึกผิดรู้สึก พูดไม่ออกค่ะ
แล้วการที่ไปหาคนอื่นเงี้ย ไปหา เพื่อนจูน
มันเป็นวิธีปกติของเขาอะ ที่เขาจะต้องแบบไปหาคนอื่น
เขาใช้ชีวิตแบบปกติ
ก่อนเพื่อที่จะแบบ เรียบเรียกเคียงเคียงเพื่อมาหาคนนี้อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วการที่มีคนเห็นคุณเนี่ยผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะการที่มีคนเห็นคุณเนี่ยอยู่บริเวณหน้าบ้านใช่ไหม
ค่ะ
คือทำไมอ่ะ คือคุณต้องการจะสื่ออะไรไหมผมไม่รู้คุณโดน ผีที่ว่าเป็นตัวตายตัวแทนไหม
ใช่ผม
ไม่ใช่นะเดี๋ยวนะเอาเรื่องเอาให้สิ่งที่คาใจก่อนนะเขาโดนเรื่องตัวตายตัวแทนไหม กับพื้นที่อาถรรพ์พื้นที่ที่รถชนบ่อยๆหรือเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ
ของกลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้วฮะแปลว่าไม่เกี่ยวนะจะได้สบายใจทีละเปาะนะคราวนี้เนี่ยในสิ่งที่เขาโดนปัญหาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับสมมุติผมไม่รู้นะผมเผื่อไว้ก่อนมีใครทำของใส่ไหม ไม่มีเพราะนั้นน่าจะเป็นเรื่องของ
ตัวเขา
วิบากกรรมที่เกิดขึ้นจริงผมก็อยากรู้นะเขากลัวอะไรคุณตอนนี้เขาเหมือนเขากลัวบ้านคุณกลัวคุณเยอะมากเลย
ใช่ คือกลัวเข้าใจกลัวคนนี้เข้าใจคือกลัวเขาโกรธกลัวที่ต้องแบบทิ้งเขา มีภาระมีอะไรอย่างเงี้ยรู้ แต่กลัวบ้านเขาทำไมก็ในเมื่อขอเขามาขโมยอะไรกันแล้วไม่ใช่หรอ
เจ้าที่ไม่ให้เข้าเหรอ
ต้น หนูอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับลูกอะค่ะ
คุณพ่อไม่อยู่นะ
เจ้าที่ให้เข้าไหมยังอยู่ค่ะ
คุณพ่อก็อยู่ที่บ้านไหม
อยู่
อ่านความรู้สึกในใจลึกๆของหนูแล้วกันอาจจะเขาอาจจะส่งมาหรือเปล่าไม่รู้หรือหนูคิดไปเองไม่รู้ เขาก็คิดว่าตอนเขาไปเอาลูกสาวเขามา เขาเคยสัญญาไว้ว่ายังไงบ้าง แต่เขาทำไม่ได้เลยสักอย่างตามที่สัญญาเราจะเอาหน้าที่ไหนไปสู้พ่อแม่เขา
ผมว่าเอางี้คุณออฟ เขาไปหากันได้ไหม
ก็เนี่ยเขาบอกให้ไปหาได้แล้วก็ไปสิ
เขา ไปได้ไหม
ก็ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องพ่อเรื่องแม่เอาพักไว้ก่อนแล้วก็เข้าห้องเขาไปเลยทีเดียว
พ่อแม่เขาไม่รู้
เอางี้ถ้าสมมุติว่าคุณปาล์มเนี่ยไปที่บ้านตัวเองบอกเจ้าที่ว่าขอชื่อคนเนี้ยจึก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 
ระบุไปเลยอย่างเงี้ยนะ
ซึ่งเราก็ทำหลายรอบแล้วนะ
ขอให้เขาเข้าบ้านแต่เขาก็เข้าไม่ได้
ก็ ใช่ค่ะ
เขา
ทำไมคุณถึงรู้ว่าบ้านคุณเข้าไม่ได้
หนูไม่ หนูไม่รู้อ่ะใช่มันแบบมันเงียบเก็บเกิน
ไม่รู้สึก เลย
บ้านหลังนั้นใครเป็นเจ้าบ้าน
ไป มันเป็นศาลพระภูมิรวมเป็นพื้นที่ร่วมกันนะคะแล้วก็จะมีศาลพระภูมิอยู่แต่ถ้าเป็นบ้านเจ้าบ้านที่หนูอยู่จริงๆเลยอ่ะจะเป็นพ่อ
อือฮึ อืม อืม
พ่อเขาก็จุดบอกให้แล้วนะ
อือฮึ คือคุณต้องการคุยกับเขามากถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เขาเงียบเกินไปคือเราแบบอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแบบได้บุญจากเราบ้างหรือเปล่าคือหนูเป็นห่วงเขามาก
อืม อ่ะคำถามนี้ เขาอยู่ที่ไหน
นี่
เขาอยู่ที่นี่
เราไม่ได้ไปที่นู่นบ้างเลยเหรอ
เข้าไม่ได้
ไม่กล้าไป
ไม่กล้าไม่กล้าไป
ไปเถอะขอร้อง <laughs> ไปเถอะ
แล้วถ้าเรามานอนนี่อ่ะ
หนูคงมานอนไม่ได้อะค่ะคือมัน
เอาผมเข้าใจ
เออ
ผมเข้าใจ
เรา
ไม่ใช่บ้านเราแล้ว
อืม
ก็คือสบายดีใช่ไหม อยากรู้ว่าสบายดีไหมแบบ อยู่ที่เนี่ยสบายดีบ้างไหม ได้กินได้อะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่ต้องห่วง ตอนนี้เราสื่อสารได้ระดับหนึ่งแล้วกันเนาะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียบเรียงให้อีกฟังอีกทีหนึ่งว่าการสื่อสารเนี่ยมันได้อะไรบ้างแต่ตอนนี้มีจุดหนึ่งที่รถที่บอกว่าไปเชิญเข้ามา ก็คือเป็นรถแจ๊สคันข้างหน้าเนาะเดี๋ยวลองไปดูเผื่อจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นรถนี้เป็นรถแฟน รถหนู แล้วก็เชิญวิญญาณเขามาตอนครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็แฟนโดนอำอยู่ในรถ
ใช่
อ่ะทางนั้นนำหน่อยนำหน่อย จูน เขาเคยนั่งรถคันนี้ไหม
เคยค่ะเคยขับก็เคย
เคยค่ะเคยทั้งนั่งเคยทั้งขับไม่ได้เปิดอะไร
ตอนไปเรียกยังไงอ่ะ
ก็ถือพระไปค่ะใส่พาน
ตามเหมือนที่พาเขาบอกอะค่ะ
แล้ว
เราพูดให้ฟัง
แล้วก็ไปถึงแล้วก็คือเอาพระขึ้นท่วมหัวสวดมนต์อะไรสักอย่างซึ่งหนูก็จำไม่ได้แล้วเนาะแล้วก็
อืม อืม
บอกให้เรียกให้เขาว่ากลับบ้านให้กลับมาที่นี่แล้วก็จุดธูปแล้วก็เปิดประตูให้เขาเข้ามาแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ขับมาไม่ต้องแวะที่บ้านให้ขึ้นไปที่วัดเลย
อืม ครับ
ให้ไปอยู่กับหลวงตาบนวัดฟังเทศน์ฟังธรรมบนวัดนะ
อืม
ไปนั่งสมาธิกับหลวงตาบนวัดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ระบุชื่อนามสกุล
ใช่ค่ะ
เคยเจอพวกแบบ ฉวยโอกาสไหม
คือ
เรียกด้วยกูไป
เออ
หมายถึงว่า ตอนเรียกคุณเอแต่ก็มีคนอื่นมาด้วยอย่างเงี้ยเหรออือหืออ้าว
อืม อืม
เจ้าของเลิกลัก
เนี่ยแหละไม่ใช่ถึงคุยถึงพูดกันว่าจริงๆแล้วอะคือตอนที่เนี่ยที่เขามาอำแฟนอะก็เลยคิดกันไปว่าใช่
อืม อืม
สวมรอยหรือเปล่าเออ
เอหรือเปล่าใช่คือตอน
อืม
สวมโดนสวมรอยอ่ะ
ที่เราไปเชิญมาน่ะคือทำถูกพิธีแล้วเอได้กลับมาไหมหรือเป็นคนอื่นที่อยู่ตรงนั้น
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆเอก็น่าจะกลับมาตั้งแต่ล็อตแรกแล้ว
รอบแรกแล้วเขาบอกรอบแรกที่เขาบอก
อือหือคันนี้งอกแล้วคันนี้งอกแล้ว
เออก็ถูกบอกไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวอาจารย์เต้
เดี๋ยวทำน้ำมนต์
เคลียร์พี่เต้
เดี๋ยวเคลียร์
เคลียร์เลย
เคลียร์
ให้จากเรื่องราวที่ว่ามาเนี่ย คุณปาล์มเนี่ยอยากจะรู้ว่าแฟนที่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นเรื่องของการ ตัวตายตัวแทนไหมแล้วเขากลับมาอยู่ที่บ้านหรือยังอยากจะรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงอยากสื่อสารอะไรไหมปาล์มอยากได้ยิน อยากจะรู้อยากจะ ได้รับคำตอบอะไรต่างๆนานาคราวนี้ด้วยการสื่อสารเนี่ย ด้วยความที่คนผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณเอเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะพูดอะไรมากปกติเขาก็เป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรมากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเราก็คงจะได้ในระดับหนึ่งคุณออฟที่เขาสื่อสารมาทั้งหมดคุณลองเรียบเรียงที่เขาว่าไงบ้าง
เรื่องแรกเลยถามว่าเขา เป็นตัวตายตัวแทนไหมใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ตอบเลยว่าไม่เพราะว่าเขากลับมาอยู่นี่แล้ว
ไม่ อือหือ
อืม แล้วก็เขาเป็นยังไงอยู่เป็นอยู่ยังไง
อือหือ
ก็สุขสบายดีตามแรงบุญที่เขาเคยทำมา
อือหือ
แต่ถามว่าเขาจะไปยังไปไหนไหม
อืม
ก็ตอบเลยว่ายังเพราะเขายังห่วงทุกอย่างเลยคือทุกอย่างมันยังไม่
ครับ
success เลยสักอย่างหนึ่งเขาก็ห่วง
อืม
ในขณะที่เขาก็ กระอักกระอ่วนอ่ะ
อืม
จะไปนู่นก็รู้สึกผิดจะไปนี่ก็รู้สึกผิดมันก็ไม่แปลกที่เขาเลือกที่จะไปหาเพื่อน
อือหือ ครับแต่วันนี้อย่างน้อยเนี่ยคุณปาล์มเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าเอ้ยฉันให้อภัยเธอนะ วันนี้ฉันกำลังจะบอกว่าฉันกำลังจะก้าวต่อแล้วฉันกำลังจะก้าวข้ามไปแล้ววันนี้การที่จะก้าวข้ามเนี่ยผมเชื่อว่าคุณปาล์มเนี่ยก็อยากจะ ให้ทาง คุณเอเนี่ย ไม่ต้องห่วง ฉันไปได้ ฉันลุยได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้แหละว่า จะสามารถส่งกำลังใจหรือจะสามารถทำยังไงก็ได้ให้เขามีพลังสู้ต่อไปได้ต้องการแบบนั้น
ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็อยากให้ A เนี่ยไปในสู่ภพภูมิของ A
ก็บอกว่าขอให้ ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
อืม
ไปอยู่ในที่ที่ดี ขอให้ถ้าเกิด ชาติหน้ามีจริงให้เกิดมาใช้ชีวิตร่วมกันอีก อยู่กันยืนยาวจนแก่เฒ่า ไม่อายุน้อยอายุสั้นเหมือนชาตินี้ใช้ชีวิตอย่าประมาท
อยากจะบอกอะไรเพื่อนไหม
คือ อยากจะถามเขาว่าคือแบบอยากจะฝากอะไรไหมอะไรประมาณเนี้ยคือแบบที่เขาไปเรียกไปอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนไปแบบคือไปหาเพื่อน
เฮ้ยเขามาจริงนะเว้ย
กูเหงา
คืออยากถามเขา
คุณได้กลิ่นเขาไหมเนี่ย
ก็เขาอยู่ก็หนูบอกแล้วว่าเขาอยู่ จริง ไม่มีใครเชื่อหนูนะแต่หนูสื่อไม่ได้แค่นั้นเองไม่รู้เป็นอะไร
คือไงจริงๆเขาให้มาขนาดนี้แล้วนะแต่ทำไมเขาพูดไม่ได้อ่ะ
เขาเป็นคนไม่พูดอยู่แล้วโดยปกติแล้ว
เขาติดอะไรป่ะผมรู้สึกสงสัยว่ะ
หนูก็สงสัยแต่เขาบอกไม่ติด เขาก็พูดเองว่าเขาไม่ติด
เพ ราะผมก็ไม่เคย ไปทำรายการแล้วเจอคุณออฟแบบ ได้
ก็โอ้ยมันพูดแบบ
มันเหมือนมันไปไม่มันเหมือนไปไม่ได้อะมันเหมือนเขาเหมือนไม่พูดอ่ะ
คือหนูอ่ะก็คิดแบบพี่เจมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แต่เขาบอกเขาไม่ติด
ไกลไหมบ้านนู้นไกลไหม
อันไหนอ่ะ
บ้านยายไกลไหม คือตอนนี้ป้าหลับแล้วใช่ไหม
นะ ใช่ยายเขาหลับแล้วยายทวดเลยค่ะ
น่าจะ เขาแก่แล้ว
อ๋อเราไปซึ่งอยู่แถวหน้าบ้านได้ไหมเฮ้ยไม่เกี่ยวกับยายสิ แค่ไปดูหน้าบ้านอ่ะ
เราที่จริงๆอ่ะตรงนั้นอ่ะเขาเพิ่งขายไปค่ะ
อ๋อ
แล้วมันมีคนอื่นอ่ะที่เพิ่งซื้อมาอยู่แล้วเขากั้นรั้วค่ะ
เดินไปได้ไหม
เราอะเดินไปแถวแถวหน้าบ้านได้แต่ว่า
เราส่องไฟไกลๆได้ไหม
ได้น่าจะได้มั้งคะ
ผมรู้สึกผมค้างว่ะ แป๊บนึงนะไปพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย